ที่พี่มาหาหนูอย่าเอาไปบอกกับใครนะ ให้มันเป็นความลับมันเป็นไปได้ไหม
โอเค โอเค โอเคโอเค โอเค
มันสวยอะมองอยู่นั่นแหละ
Enemies ahead!
number one number ใครว่า number one ไหนอะ
Enemies ahead!
เป็นไงเล่า
ชื่อไอแดง นั่นน่ะดิ ก็เช่าโปรมาครับ
จริงๆน่าไก่
บอทนี่หว่า
น็อกหนึ่ง
ตัวนั้นยังไม่ตายนะที่ยิงแล้วดาวอ่ะ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกสองมันน็ อกสอง
Enemies ahead!
พี่ยิงไม่ได้แล้วพี่มันหลุดแล้วมันหลุด ใต้เนินแล้ว
Enemies ahead!
ยังไม่ตายนะไอ้ตัวนั้นอ่ะเพื่อนชุบแล้วมั้ง
ยังเพื่อนชุบไม่ได้ ทำให้เจ็บเมื่อกี้
เออจะ มันดาวอยู่ข้างล่างเหรอ
Enemies ahead!
แล้วให้บีบีเล่นตรงไหนอ่ะ
Enemies ahead!
ให้บีบีเล่นตรงไหน
ไม่มันน็อกแล้วไม่ใช่เหรอ
Enemies ahead!
ฝั่งนี้ยิงว่ะ
Marked a location. Enemies ahead!
โอ้ยคันจมูก
โอเค พี่เอาฝั่งนี้นะ
Marked a location.
cover ให้ด้วย
ที่หนึ่งเบอร์อะไร ไม่เล่นอ่ะ
ดีมากไม่ต้องเล่น
ไม่เล่นกับพี่อ่ะไม่เล่นกับพี่หนึ่ง โอ้ ไม่ พี่อยู่ฝั่งนี้นะหนูไปขึ้นเขาฝั่งนู้น วิ่งเร็วๆหน่อย วิ่งอยู่ข้างล่าง
เนี่ยกูได้นอนเจ็บ
ดูให้อยู่ โอไฮโย
Enemies ahead! Enemies ahead!
บอดบอด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
รอมันดิรอไอ้เหี้ยนี่ดิ
Enemies ahead!
ไปข้างหลังคนนึง
Marked a location.
เฮ้ยตกใจเบิร์ดนู่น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 
หลัน
ไม่ได้ยิงใครเลย อุตส่าห์รัดได้มันก็ไม่ตายเศร้าอ่ะ
ตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ แน่นอน
Enemies ahead! Enemies ahead!
มียาไหม
มันดีจัง
กำลังดูมัน อุ้ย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 มีเก็บเสียงหลัง
แล้วมัน ใกล้
ระวังนะตอนขึ้นไปอ่ะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
ได้แล้ว อยู่ไหนวะ ไฟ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 อย่าเข้าไฟ หมด
เจหมดตี้
นั่นนะวิ่งแล้ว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 
Marked a location.
สองตัวสองตัว
เจ็บเจ็บมาก
ตายเลยตายเลยที่ร้านมันตัวนึง
Enemies ahead!
นั่นแหละพี่มาไปเมื่อกี้ที่กำลังไม่ได้นะเจอแล้ว
Marked a location.
เริ่มลังนันไปอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ ใช่ใช่มันมีสองตัวตรงเนี้ยแต่ไม่รู้หายไปไหนตัวหนึ่ง
กอซ่าเปล่า
Enemies ahead!
อยู่ไกลกันจัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Enemies ahead!
ไปเลยไปเลยโอ๊ย
จุบเลยจุบเลยจุบเลย
ฝั่งนี้มี
เฮ้ยเจ็บหนักบอกเลย
Marked a location.
ไปไหนแล้ววะมันมาแล้วอ่ะ เอาไง
ชุบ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 มันปั๊มยาปั๊มยาอยู่เล่นได้เล่นได้
ชุบปีดู
ไม่ได้ปั๊ม
ชุบชุบปีดูวันวันวัน
นี่นี่นี่
Marked a location.
มันปั๊มยามันปั๊มยาเพิ่งเสร็จ จะเน็ตมันเน็ตไปมันเน็ตไป
มาแล้ว smoke every day every day every night
สวย
ที่หนึ่งลงมาดิขึ้นมาทำไม มามาลงมา
ให้
Enemies ahead!
<laughs> โอ้ยยิงบ้างสิ ไม่ได้ยิงใครอีกอะ
แป๊บนึง
ไม่ได้ยิงใครเลยอะ